สวัสดีครับพบกับผมในช่อง TEAM 2831ครับผม และทุกท่านก็อยู่ในเกม Call of Duty Mobile ครับผม ซึ่งคลิปสำหรับวันนี้ผมจะมาเล่น ปืนพกแล้วครับผม ซึ่งเป็นปืนพกรุ่น .50 GS นะครับผม หรือ Desert Eagle ส่วนเซ็ตของแต่งที่ผมใช้จะเป็นเกี่ยวกับ magazine บวก 30 นัด แต่ตัวปืนมันบรรจุได้ 7 นัดอยู่แล้วใช่ไหมบวก 30 นัดไปก็จะประมาณ 10 นัด แล้ว perk ที่ผมเอาไปคือเป็น perk ปืนคู่นะครับผม เท่ากับว่าผมยิงได้ทั้งหมด 20 นัดเลยนะ <laughs> ต่อไปเลเซอร์ ผมเอาเป็นเลเซอร์ยิงแบบไม่เล็งนะครับผม มันไม่ได้ช่วยเล็งนะ อันนี้คือยิงแบบไม่เล็งเลย จะเพิ่มความแม่นยำนะครับผม ต่อไป อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ไกปืนผมจะเอาอีกไกหนึ่งไปแล้วกันนะ เพื่อเพิ่มความยิงเร็วขึ้น จากตอนแรกมัน34ตอนนี้ก็จะกลายเป็น38เอ้ย36แล้วครับผม โอเค ต่อไปคลิปจับปืน เอ๊ะเขาจะเรียกอะไรนะ เอาง่ายที่จับปืนก็ได้ครับผม ซึ่งผมเอาความแม่นยำไปนะครับผม ประมาณ 93โอเค ปืนกระบอกนี้ก็จะมีความ balance หน่อย วิ่งไวยิงเร็วนะครับผม ส่วนปืนหลักผมจะเอาเป็นปืนสกาไปแล้วกันนะครับผม ซึ่งเซตแต่งผมเอาไปประมาณทั้งหมด 3 เซต คือ M4 แล้วก็ M16 A4 เอ๊ะ M16 A4 เออถูกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นปืนพกธรรมดานะ อันนี้คู่ อันนี้จะเป็นของแบบคู่แล้วครับผม ถ้าคู่ต้องใส่นี่หน่อย โอเค แล้วก็อีกอันนึง ยิงแบบธรรมดานะครับผม ผมจะเอาแบบยิงแบบธรรมดา โดยโหลดกระสุน พวก AP ไปแล้วครับผม กระสุนเจาะเกราะ โอเค ไป พร้อมก็ลุย พร้อมลุยที่ map แรกละ แต่เดี๋ยวขอเวลาสักแป๊บนึง ผมจะเปลี่ยนเลเซอร์ปืนก่อน ให้กลายเป็น scope จะได้เล็งง่ายหน่อย โอเค ไป ลุยกันเลย โอเค map แรกเรามาแล้ว เอาเซตปืน M4 มาก่อนเลยกัน อันนี้เป็นปืน melee หลักของผมนะครับผม ปืน M4 จะได้ว่าเป็นปืนที่ผมถนัดมากที่สุด นี่ ไป let's go let's go
Enemy contact.
เรียบร้อยหนึ่ง <laughs> เข้าหัว โอเค แน่แน่แน่ ระเบิดระเบิด ไอ้นี่ฟังระเบิดไว้ สไลด์มาแล้วครับ ทักทายหน่อย โอ้ย
Enemy
เรียบร้อยไป นัดเดียวแตก เลือดมันน้อยด้วยแหละ ธรรมดาต้องยิงสองนัด
Target in sight.
โอ้ยยิงปืนพกไม่แม่นเลยกู โอ้ ไม่ได้จับนาน ธรรมดาผมจะยิงกราดเลยนะ เดี๋ยว โอเค เอาอย่างงี้กันระยะประชิดผมปืนพกระยะไกลปืน M4 ก็แล้วกัน เนี่ยระยะเนี่ย M4 เลยกัน แตกหนึ่ง อ้าวเพื่อนแย่งคิวไม่เป็นไร โอ้น่ารู้อย่างงี้น่าจะเอาสัก10 นัดมาด้วยนะเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราพลาดเอง เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนแม็ก แตกหนึ่งแตกหนึ่งโอเค reload ไม่ต้อง reload มันวิ่งมาพอดี เรียบร้อยระยะไกลโอเค ยิงไม่โดน โหก็ว่าจะมาซ้ำซะหน่อย ฮัลโหล อุ้ยตูดแตกตูดแตก เฮ้ยอีกนัดเดียวมันตายแล้วนั่นน่ะ โอเคชนะละ <laughs> โอเคมาละอีก map หนึ่งจังหวะที่จบ map แรกผมก็ได้ไปเปลี่ยนปืนสกามานะครับผม เปลี่ยนของแต่งอะ <laughs> ไม่ถนัด อย่างนี้ค่อยดีหน่อยนี่มา Desert Eagle คู่อะครับรอบนี้มาดีครับ จะมวยจะอะไรก็ไฟได้หมดอะครับตอนนี้ระยะไกลเอานี่ไปก่อนเพื่อน หนึ่งตัว สองตัวเอา <laughs> แตกไป อุ้ยไม่โดน เรียบร้อยโดนเพื่อนยิง เฮ้ยไม่โดนเฉย ใช้หลายนัดนะเองอ่ะ ระยะไกลเกินไป สกาไปเลยครับผม สไลด์ ไม่โดนสักทีวะ <laughs> ยิงทิ้งไปโอเค ยัดใหม่ โอ้ตายนี่ตายโอเค เรียบร้อยล่วงไปหนึ่ง หมดแล้วนะแม็กสุดท้ายแล้ว ขอกระสุนหน่อยครับ กระสุนไม่ค่อยพอ โอ้ มีล่วงมีล่วงโอเค reload ดิ ไปไกลกันไปสกาซัดเลยครับผมหนึ่งตัวโอเค ฮัลโหล อ้าวว่าไงเพื่อน ว่าไงเพื่อน <laughs> เฮ้ย โหแม่งวิ่งไปก่อน ย้อนกลับมาเมื่อไหร่นะอ้าวย้อนกลับมาจริงแฮะ สไลด์ ล่วงหนึ่ง เฮ้ยกระตุกหมด เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกระตุกกระตุก เกมค้างเกมค้างเมื่อกี้นี้ค้างค้าง เฮ้ยเครื่องเราแรม8อะเฮ้ย จะเป็นไปได้ไงว่าเกมเราจะค้าง เปลี่ยนแม็ก โอเค โอ้ชนะแล้วโอ้ ไหนไปดูช็อตใหม่ดิ โอ้โหไม่โดน โอ้ว่าวไป2นัด มีแตกอย่างนี้มีแตก โอเคตอนนี้ผมก็จะเปลี่ยนมาเล่นปืนนี้ครับผม M16 โอ้โหโคตรนิ่งอ่ะ ผมก็ไปปะทะกับน้องผมอยู่นะ ตอนนั้นน้องผมใช้ MF9 แต่ผมซัดซะเละเลยด้วย M16 แปะแปะแปะเข้าหัวแปะแปะแปะเข้าหัว น้องผมถึงกับโมโหอ่ะ เป็นลูกพี่ลูกน้องนะอันนี้ไม่ใช่น้องผมจริงๆนะ โผล่มาโผล่มา อ้าว แตกหนึ่งสวยสวย อุ้ยแบบนี้กระตุกว่ะ สะบัดไปโดนพอดี <laughs> อุ้ยไปใกล้ๆอ้าวตาย ซ้ำด้วยอ้าว ว่าไงเพื่อน เปลี่ยนแม็กรอพร้อมเอา วงหนึ่งสวยสวย โอ้ยมีด <laughs> โอ้สวนเข้าหัวเลย อ้าวเฮ้ยทำไมเพื่อนเราตาย ว่าไง sniper ไม่เอามีดมาฟันหัวเราหรอก ไอ้มีด โอ้ยมีดอีกแล้วโอ้ my god อุตส่าห์เป็น Desert Eagle แล้วนะเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวต้องเจอปืนเทพ
Enemy contact.
อ้าวตายแล้วเหรอ ว่าไงครับเพื่อนโอ้ยย่า sniper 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 ได้ไงครับผม ฝัดไปหนึ่งที สไลด์หลบปุ๊บ สไลด์ปุ๊บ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 ไอ้ไม่โดนเลย เอ้ยไม่โดนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้ย my god ยิงได้ห่วยมาก ไม่มันห่วยไม่ได้เพราะว่ามันเข้าระยะประชิดเลย มันยิงไม่โดนอยู่แล้วครับ โอ้แมปนี้กระตุกอ่ะเพื่อนแล้วเราปรับเป็น Full HD ด้วยนะ ไม่ใช่ดิ High HD เลย ว่าไง หลายรอบแล้วเองอ่ะ มันต้องมา ว่าแล้วเจ้าของหมาอยู่นี่โอ้ย ไหนดูการคิวดิโอ้คิวได้8คนเหรอ อุ้ย ใส่แตกหนึ่งสวยไม่สวย
Contact with enemy.
เอากูสาจะยิง
Targets in sight. Targets in sight.
ตูดแตกหนึ่งเล็งรอมันมาแน่ โอ้ย โคตรแม่น โอเคตอนนี้เรามาอยู่ที่ map ที่4นะครับผมซึ่ง map ที่3ตอนที่เล่นจบผมไปเปลี่ยนปืนมานะ M4 หน้ายาว ผมจะมี map หน้าสั้นหน้ายาวส่วนนี้จะเป็นแบบหน้ายาวนะครับผมนี่โอ้ใส่ที่เก็บเสียงด้วยนะ หลายเกมที่เก็บเสียงบางอันก็จะลด damage นะครับผมแต่เกมนี้จะมีเก็บเสียงบางอันที่จะเพิ่มระยะ damage ขึ้นมาแล้วก็จะไม่ลดระยะ damage ด้วยครับผม
Enemy down.
เพราะที่เก็บเสียงมัน เอาจริงปืนเรายิ่งยาวมันยิ่งยิงแรงนะครับผมไม่ใช่ว่าปืนเรายิ่งยาวมันยิ่งยิงไม่แรง มันแล้วแต่บางรุ่นด้วยครับผม ที่เก็บเสียงอ่ะ
Target down. Targets in sight.
มันจะโดนไหมเนี่ย อ้าวเฮ้ยโดนเฉย เข้าหัวด้วย <laughs> โอ้ยอยากได้ช็อตสวยๆอ่ะ ช็อตหนึ่งเปลี่ยนเป็น dessert eagle ฮะ
Targets in sight.
แตกหนึ่งตีนแตกหนึ่งตัวโอเค รอให้มันมา มันอยู่ไหน อ้าวตายแล้วเอ้ยระเบิด เพื่อนเกือบไปแล้ว
Contact with enemy.
แล้วก็ผมเปลี่ยนเลเซอร์ใหม่นะเป็นเลเซอร์อันที่ผมใช้ ยิงแบบไม่เล็ง
Contact with enemy.
เรียบร้อยลงไปหนึ่ง M4 มา โอ้ แตกหนึ่งเข้าหัวครับ M4 นี่ก็ใช้ดีเหมือนกันนะเนี่ยลูกค้าเยอะ เรียบร้อยตูดแตกฟันไปหนึ่งที
Reloading. Cover me. Contact with enemy.
อู้เข้าหัว อู้ขาแตกหนึ่งโอเค ยู โดดยิงเหรอครับโอ้ย ทำเป็นเท่โดดยิง dessert eagle ปาดเขาให้
Contact with enemy.
ด้านหลังนะครับด้านหลังระวังกันหน่อย
Targets in sight. Need backup.
เรียบร้อยทะลุยิงทะลุไม้ไปเลย
Cover me. Reloading.
ข้อดีของที่ผมชอบในเกมนี้ก็เนี่ยแหละยิงทะลุไม้ได้ด้วยชอบเลย อุ้ย
Contact with enemy.
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเห็นอะไรเมื่อกี้นี้ลูกกิ้ง
Enemy in sight.
และตอนนี้ปืน M4 ผมโดน buff
Contact with enemy.
ให้ damage แรงขึ้นแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมกลับมาเล่นเหมือนเดิมแล้ว อาจจะมีอีกหลายคลิปเลยที่ผมอาจจะเล่นปืน M4 นะ มันปืนที่ผมชอบที่สุดละ โดน buff ขึ้นมาอย่างนี้ก็ดีหน่อย
Enemy contact.
อุ้ย headshot
Targets in sight.
ไฟแตกโอ้โหไฟแตก
Contact with enemy.
โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะโอ้โหเข้าหัวโอเค ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับคลิปในวันนี้เกี่ยวกับปืน Desert Eagle นะครับผม เป็นปืนที่ยิงมันนะ ผู้คนอาจจะเห็นอีกคลิปหนึ่งแล้วครับผม คลิปก็คือแวะมาเล่นนะครับผม ซึ่งตอนนั้นผมใช้ Desert Eagle เหมือนกัน ซึ่งจะเป็นกระบอกนี้แหละที่ผมใช้ใน loadout อันแรกนะครับผม loadout M4 นะครับผม โอเค <laughs> พอดีผมเห็นคลิปของผมมันเก่าใช่ไหมที่ผมเล่นดีๆอ่ะเลยคิดว่าเอ้ย อาทิตย์นี้เสาร์นี้อาจจะใช้ Desert Eagle ก็ได้มั้งที่ทำคลิป <laughs> โอเค ก็ได้ทำจริงๆ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม คลิปหน้าจะเป็นปืนพกอันนี้นะครับผม นี่คู่ใจของผมเลย MW11 หรือ 1911 นะครับผม แล้วก็ยังมีอีกหลายกระบอกเลย เดี๋ยวผมมาทำนะ โอเค bye bye แล้วเจอกัน แต่กระบอกนี้ผมไม่ทำนะ ไม่เอาอะ